วันนี้เรามาทำมาม่าราดหน้ากันค่ะ แต่ที่พิเศษกว่านั้นก็คือจะเป็นราดหน้ากะเพรารสจัดค่ะ เริ่มจากการต้มน้ำซุปก่อนนะคะ อันนี้พอดีต้มเสร็จแล้วลืมถ่ายตอนที่ต้มอยู่นะคะ ก็ง่ายๆค่ะ ใช้ก็คือน้ำเปล่านะคะ ใส่ในหม้อ ใส่รากผักชี ใส่เกลือ แล้วก็ใส่เอียเล้งค่ะ รอน้ำเดือดก่อนแล้วค่อยใส่เอียเล้งลงไป แล้วต้มให้เดือดนะคะ พอเขาเดือดเราก็พยายามช้อนฟองออก ไฟไม่ต้องแรงมากค่ะ จนกระทั่งเขาน้ำใสอะค่ะ ก็ได้ที่เตรียมเอาไว้สำหรับการทำราดหน้าค่ะ ตัวนี้เราจะมาลวกมาม่านะคะ ลวกมาม่าก็ง่ายๆค่ะ ทำให้เขาสุก แต่ไม่ต้องสุกถึงแบบมาก เพราะว่าเดี๋ยวเจอความร้อนในน้ำราดหน้ามันจะทำให้เละได้นะคะ แล้วเราก็ตั้งสะเด็ดน้ำไว้ค่ะ ระหว่างนั้นน้ำตัวน้ำซุปเราจะอุ่นไว้นะคะ ให้เขาร้อนเรื่อยๆนะคะ เวลาราดลงไปมันจะได้เดือดพอดีพอดี ตัวน้ำปรุงนี้ก็คือใช้เป็นแป้งมันหรือจะเป็นแป้งเท้ายายม่อมก็ได้ค่ะ ที่บ้านใช้แป้งเท้ายายม่อมห้าช้อนนะคะ แล้วก็ใส่ซอสซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม น้ำมันงา ซอสปรุงรส ถ้าใครไม่มีซอสปรุงรสก็ไปซอสเทอริยากิก็ได้ค่ะ แล้วก็น้ำตาล ที่เหลือก็จะเป็นพริกไทยแล้วค่ะ แล้วก็นำมาบี้ให้ทั่วแล้วนำมากรอง เตรียมตั้งไว้สำหรับการโรยหน้าให้น้ำมันเหนียวนะคะ อันดับแรกเลยค่ะ เราก็จะผัดพริกกับกระเทียมนะคะ ให้หอมค่ะ เกรียมนิดๆนะคะ ไฟแรงได้เลยนะคะ ช่วงนี้ แล้วเราก็ใส่กุ้งลงไป รวนไม่ต้องนานนะคะ กุ้ง แล้วเราก็จะใส่น้ำซุปที่เราอุ่นไว้เนี่ยค่ะ กำลังร้อนๆเนี่ยค่ะ ใส่ลงไปเลย มันจะเดือดตลอดเวลา ไม่มีการแบบว่าพักให้รอให้เดือดนะคะ อันนี้คือมันจะทำให้ผักมันสดเขียวกรอบค่ะ แล้วเราก็ใส่ผักที่เราชอบเลยค่ะ อยากใส่อะไรใส่ได้เลยค่ะ ชั่วโมงนี้ แล้วสักพักหนึ่งนะคะ รอให้ผักโอเคสุกได้ที่พอประมาณ เราก็จัดการใส่น้ำปรุงเลยค่ะ ค่อยๆกวนนะคะ กวนกวนดูระดับที่เราชอบ เหนียวมากเหนียวน้อย คือน้ำปรุงตัวนี้ที่บ้านใช้น้ำ อ่า เป็นแป้งเท้ายายม่อม เพราะว่าเวลาทำเสร็จแล้วตั้งพักไว้เนี่ย เขาจะไม่แบบ ไม่ ไม่ใสเป็นน้ำอะค่ะ เขายังข้นแบบนี้อยู่ตลอด สุดท้ายเราจะมาตบด้วยกะเพรานะคะ กะเพราก็อีกอะค่ะ ชอบมากชอบน้อย แล้วเราก็ปรุง เอ่อ ได้ที่ปุ๊บเราก็ชิมดู ถ้ามีขาดรสอะไรเราก็เติมได้ค่ะ แล้วเราก็ตักมาราดตรงมาม่านะคะ ตรงเส้นเนี่ยเราจะใช้อะไรก็ได้นะคะ จะเป็นเส้นใหญ่เส้นเล็กก็ตามชอบค่ะ แค่นี้เองค่ะ แล้วก็ราดให้ทั่วๆ เตรียมเสิร์ฟได้เลย โรยพริกไทยนิดนึงก็ได้นะคะ เรียบร้อยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ